ถ่ายคลิป YouTube เหรอ
อืม
ไม่ได้ทาลิปอ่ะ
ทาไหม
ทา
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วไม่รู้ร้าน
ไม่ถึงเร็วจัง
หนูก็มาหนูก็เห็นไหมหนูก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
เอา เดี๋ยวพี่จ่ายเองก็ได้อะ
เนี่ย
อุ้ยเรามาที่อเมริก
แล้วคิดถึงเรียนจะมากับพี่นิก ไปกินไปเลย
ผมกินเสร็จแล้วผมก็จะนั่ง
หรอ
ไปพี่บอกเลยว่า
ฮะ อุ้ยให้100ทั้งหล่อทั้งใจดีชิบหาย
ได้ไงเขายกเลิกแก๊ปไป
เอาเหรอ
แก๊ปให้เขา70
หรอ อะไรนะคะ
เนื้อย่าง
เอาถุง
เตาย่าง
เตาย่าง ไป ตอนนี้เรามากินหมูกระทะที่ร้านแบมแบมนะคะอุ้ยหน้าโคตรสว่างเลย เราขอนั่งตรงนี้ก่อนนะไม่เคยมาเลยมาครั้งแรกแบบ ที่นี่โคตรสวยว่ะ กุ้งด้วยแต่ว่าเรากินกุ้งไม่ได้ขอนั่ง
เราจ่าย
เตาอย่างนี้เหรอ
กระทะมีอยู่แล้วแต่ถ้าเราเอาเตาเพิ่มก็เพิ่มตังค์
กันอะไร
แท็กซี่อ่ะคุ้มทั้งเราคุ้มทั้งพี่เขานะเพราะพี่เขาที่แรกเขาได้ เรา70 บาท
ยะ
ไปเลยไปตักเลยพี่นิก
ตักเลยเหรอให้เขามาเออ feel ได้จริง
แบมบูอ่านยังไงก็แบมแบม
ดูมันเงี้ยเงี้ย
กินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปแบบ ไป
เนื้อย่างหลายวะ
หาอาหาร เองเพิ่มแล้วกัน
ลมพัดกู
นั่นแหละ
แล้วแต่ย่างเต็มเทียนได้เลยจะจับได้เลยนะ
จะขายดู มีส้มตำด้วยดู ส้มตำเองเลย มีของหวานแบบขนมปังปิ้งด้วย เปิดอะไรวะ สอบอาหารแล้วค่ะอาหารน่ากินมาก
พี่นิกจานนี้พี่นิก จานนี้คือเราเองเหรอ
หยิบเอาเองเลย
เอากี่อันสามอันใช่ปะ
แล้วแต่เราเลยถ้าหยิบให้ยาด้วยก็ได้นะ
เหรอ
มาเราอันนี้บริการตัวเองไง
พี่เอาไหม
พี่ก็หยิบเท่าที่จะกินได้นะคะทุกคน เอาหมด เอาไปอย่างละชิ้นก่อนเพราะว่า กลัวกินไม่หมดถ้าไม่หมดเนี่ยเขาจะปรับ ต้องที่แบบว่ามีอยู่ ส่วนอันนี้หิวขอกินก่อน อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยเพราะว่าหิว คือน้ำจิ้มเราก็จะแบบบริการตัวเองนะทุกคนอันนี้นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรหวานก่อนไม่เข้าไปคลุกน้ำจิ้มเอาจริง เราชอบอยู่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่ว หมูต่างๆนะคะทุกคน อาหารประมาณนี้เลย พวกหอยพวกอาหารทะเลกุ้งอะไรอย่างเงี้ยกุ้งแม่น้ำ ประมาณนั้นกินไม่ได้เราไม่ต้องกิน เนื้อต่างๆแล้วก็ตักไปพอประมาณเรามันกินไม่หมด เนื้อต่างๆจะเป็นโซนน้ำ โซนผัก ของหวานนะคะ
หนูไม่เอาที่ไหนอะ พี่นี่เอากุ้งให้หน่อย เอากุ้งให้หน่อยเนี่ย
ฮะ ไหนไหน มีโค้กก็มีนะมีหมด
หนูเดินไม่ค่อยนั้นอ่ะหรอเพราะว่าดูหนูไม่น่าเลยอ่ะ
นะจ๊ะ
แล้วพอกินหมูอีเมล เฮ้ยปูอัด พี่นิ่งกวนก็มีนะ
โอเคเอามา ทีนี้ขอดู อร่อย น่ารักดีเนาะ
อะไรน่ารัก
กินได้แบบ
กินเยอะพรุ่งนี้ก็ลดไง นะ
โอ้โห โอ้โห ยอมใจจริง
อร่อย
ไม่หมดละชีวิต สภาพ ตอนนี้เราเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะเราแบบจะตายแล้วตอนนี้อยากอ้วกแตกแล้วก็อยากขี้ไปในทางเดียวกัน เราก็จะสู้
ทำไมพูดดัง
พี่หนูกินไม่หมดวะฮะ ให้ตายเหอะซาร่า ไม่ไหวอะพี่ไม่ไหวละจะอ้วกอะ เขาจะปรับกินแล้วเท่าไหร่
เรากลับบ้านแล้ว
กินแล้วก็ไม่รับผิดชอบเลยเห็นไหม
กินอิ่มหมดแล้วกินหมดแล้ว
มีแต่กลับบ้านกลับบ้านไปกลับคนเดียวเลยไป ตอนนี้เราไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ยอมแพ้ พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่พี่รอ ปรับก็ปรับเลยปรับไปเลย สภาพมันไม่มีอะไรเลย ไม่ไหวแล้วอ่ะ กินหรือแดกคะ กินหรือแดก เอาจริง
พี่อะ
ฮะ
พี่อะ
กินให้หมดนะ
ฮะ
ขอถ่านด้วย
อะไรทานนึง
ถ่านเขาอะ
อ๋อ
ไม่ได้แล้ว
ขอทาน ขอทานดิเอาเลยเอาเลย ไม่อยากเห็นตอนกินเยอะจริงอะ
แต่ถ้าถามว่าอิ่มไหมก็อิ่มแต่ยังไม่อิ่ม
ทำไมกินเยอะขนาดนี้อะ ไม่คิดว่ายายจะเป็นคนที่กินเยอะอะไรขนาดนี้
ประมาณ
กูเบอร์
แต่ก็พี่ก็เชื่ออยู่นะ
น่าจะกินได้
โอ้โห เขากินไปเรื่อยๆไงเขาไม่กดดันตัวเองไงเข้าใจปะทักษะการกินของเขาอะตั้งแต่ต้นจนจบ เขาจะค่อยๆกินทีละ step อะค่อยๆแบบตึ๊บตึ๊บเขาไปเอามาอีกเดินไปเอาอีกหลายรอบตึ๊บ พักเบรกแล้วก็ไปเอาไอติม โอ้โหน่ารักว่ะ
เป็นแบบ
ยัง
โอ้ ไม่เคยมีใครกินแบบนี้ได้เลยไม่งั้นปล่อยปรับแล้วนะ
เขาหันมองหมดแล้ว
พี่คนนี้เขาน่ารักมากเลยเนาะ
คือแกะให้หน่อยดิล้างมือยัง ให้พี่นิ้ง
เอามันจะ
เดี๋ยวนะถ้าผม
สุดยอด
จนแม่ ที่ร้ายอะนะมันตุ้ยเกินไป
ตายนะ
ดูความหม้อไหม้ของหม้อนะคะว่าเรากินไหม้แค่ไหน
ว่าเรากินนานแค่ไหน
เที่ยงคืนแล้วเราตั้งกินกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เรามาถึงก็ประมาณ 4 ทุ่ม 4 นาทีนะ ที่พี่ดูอ่ะตอนผมถามอ่ะ
สี่ทุ่ม อ๋อ
ก็2 ชั่วโมงเนี่ย2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ทำไมเป็นคนที่เป๊ะเวลาทุกอย่างเลยขนาดกินยังเป๊ะ ยังเป็นกระบวนการอะ
ผมต้องมีการวางแผน
โอ้โห
ทุกอย่างผมมีการวางแผนในหัว
โอ้โห มาถูกคนแล้วว่ะหนูใส่รถกลับบ้านแล้วว่ะ <laughs> โคตรเจ๋งเลย
เห็นไหมเมื่อเช้าอ่ะเราออกมาตรงกันพอดีเลย
โอ้ อืม เดินมาสิคนสวยเดินไปด้านนู้น
ที่เลย ตัวเองดีอ่ะ
รอ
ถ้าผมบอกว่าผมกินไม่ได้ผมก็จะไม่กินอ่ะพี่ ง่วงนอนเลย
มากเลย ตอนนี้ท้องป่องเลยค่ะ
ใช่ อุ้ยรถเหมือนอยู่มาเลเซียเลยเนาะเราอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ย
ใช่มีตึก ตอนนี้อยู่ประเทศอังกฤษ
ไหนเธอ
อังกฤษบ้าเหรอตื่นอย่างเงี้ยไม่มี
มาเที่ยวกับ
มัสด้านะเธอ
เออ
สบายดีวันนี้มากินหมูกระทะ
หมูกระทะอิ่มมากเกือบโดนปรับ
กินจนแบบ ท้องใหญ่เลย
ใช้คนนี้จัดการหมดเลยโอ้